สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเดซี่ค่ะ
พี่ใจค่ะ
นีน่าค่ะ
ว่าเราสามคนจะมาทำคลิป reaction อ่าเป็นมิวสิกวิดีโอซิงเกิลแรกของน้อง kim yohan นะคะ
อืม
kim yohan เป็นใคร
คิมโยฮัน
ใครคะ
คิมโยอาฉันบอก
kim yohan เป็นใคร
อืมคือใคร
คิมโยฮันก็คือเป็นผู้ชนะจากรายการ Produce x หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ
ก็คือ The Next ทางแดเนียลเอง
เป็นทายาทของคังแดเนียลแฟนของใครคะ
พี่สายค่ะ
แฟนเก่าเนาะเขามีแฟนแล้ว เนาะอืมค่ะก็คือวันนี้นะคะ
ค่ะค่ะตามนั้น
น้อง kim yohan ก็ปล่อยเพลงใหม่เป็นซิงเกิลแรกเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยว ชื่อเพลงว่า No More
No more
อืม
วันนี้เราสองคนจะมาดูว่าพัฒนาการของน้องหลังจากจบรายการเป็นยังไงบ้างแล้ว
อืม
อืม
มิวสิกวิดีโอนี้จะน่ารักขนาดไหน
ไม่เคยดูมาก่อน แบบไม่เคยเห็น ไม่เคยแบบ ไม่เคยดูมาก่อน
ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ใคร
และไม่รู้ด้วยว่าต้องมาทำอะไร
เออยังงงงอยู่ค่ะ
อ่ะ
โดนหลอกมาโดนหลอกมา
งงมากเลย
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องแบบ เราต้อง react แบบ real คิดไอเราต้องพูดออกมาได้ไหม
อืม
อืมได้ค่ะ
เราพูดแบบ real นี้
พูดออกมาพูดออกมาเลย
ไม่มีผิดไม่มีถูก
อืม
เออ
อ่ะ real พร้อมไหมคะ
อืม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เสียงยังไงเสียงยังไงเสียงมาเลยเสียงคือต้องเปิดก่อนไหมเสียง
เริ่ม
ซิงยังไง
เสียงมันได้ไหม
ต้องซิงกับคอมปะ
อุ้ยอุ้ยพี่สาว
โอ้ อือหือหนุ่มดอกไม้หนุ่มดอกไม้เวอร์
มีความแบบใสๆไหม
ได้อยู่นะ ได้อยู่ โอ้ อืม
ตรงนี้
ได้นะ ได้เลยนะเนี่ย ได้เลยนะเนี่ย
มีความแบบ
ได้เลยอ่ะ ได้เลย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  boyfriend โอ้โห
มีความแบบแฟนไหมมีความแฟนไหม feel แฟน
แฟนเด็กอะ feel แฟนเด็กอะ feel แฟนเด็กอะ feel แฟนเด็กอะ
แฟนไง feel แฟนอุ้ยน้องน้องแบบน้องงอน
feel แฟนเด็กอะ feel แฟนเด็กอะ
น้องแบบทำแบบหน้างอนอ่ะ
ดูเป็นเด็กขี้อ้อนเบาๆเด็กขี้อ้อนโอ้เด็กก็หรือยังไงต้นๆเหรอ
อุ้ยอุ้ย
งอนมาก
ยังไงแต่เพลงเพลงแบบ feel แบบสบายๆนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
feel แบบว่าสบายๆโยกโยกนิดนึงน้องจะเต้นไหมอ่ะ
ๆยังยังยังไม่ท่อนฮุก
เฮ้ย
เอาได้นะ
เออ
เพลงได้อยู่นะ
เออ โอ้ยมีความเป็นแบบ มีความเป็นแบบว่า เด็กหนุ่มอ่ะเด็กหนุ่มอ่ะอุ้ย
ได้อ่ะ พี่ชายว่าได้พี่ชายว่าได้
เอ้ยได้ไหมอ้าวอุ้ย
นี่เลยท่าทาครีมท่าทาครีม
สาว
อุ้ยน้องเป็นแบบ feel อ้อนอ่ะพี่สาว
ไม่แต่เพลงติดหูนะ เพลงติดหูเลย
เพลงติดหูจริง
เอาอะเอา
อุ้ยนางนาง production นางได้อยู่นะ
เอาเอา
นางเปลี่ยนชุดเยอะอะ
รู้สึกเหมือนเนี่ย Color of Me คำแดเนียลอะ
เราทำแล้วก็นึกถึงผู้ชายคนนี้ต่อเลยเนาะ อุ้ยแรปเพราะว่าตอนในรายการเขาแรปไง
เขา well-rounded นะเนี่ย
เออในรายการเขาแรป
ออกเป็น main rap เหรอ
เขาเป็นแบบเขาไม่เคยแรปมาก่อนเขาเขาไม่เคยไม่เคยไม่เคยแรปมาก่อนหรอกเขาแรปในรายการ
อุ้ยแต่เขาร้องเพลงได้อยู่นะ อืม
อุ้ยมีการติดอ่ะคนนี้ติด มันแบบ feel แบบแก่นแก่นนะพี่สาว
feel แฟนเด็ก feel แฟนเด็ก
เออ feel แบบแก่นแก่นซนๆน่ะ
เฮ้ยนี่เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้ว
เอออุ้ยอุ้ย อุ้ยยังไงเออเออยังไง
โอ้ ได้อะเอาเอาได้ไหม
คิดดูก่อน ดูก่อน
ก็ชอบอะชอบเราอะชอบเราอะมันน่ารักอะมันน่ารักอะ
คิดก่อนว่าให้หรือเปล่า
น่ารักเลยอะ
มีความแบบเฮ้ยนี่น่ารักเฮ้ยแต่มีความแบบ อุ้ยเขามีแบบ เขาไม่ได้แบวไปไม่ได้แบวจัด
เอานะ
ผ่าน
เอา รับ
เฮ้ย
งอนงอนงอนเวอร์
น่ารักอ่ะ
พี่แต่ว่ามันเป็น feel แฟนเด็กแบบเอาอะ
feel แบบโซนๆอ้อนๆอ่ะชอบอ่ะ ดูดิ พี่สาว
นี่เพลงแรกเลยเหรอเก่งนะเก่งเลยยอมรับ
เพลงแรก จบยังไง
จบแล้วต้องไปกดโฆษณา
เราต้องแบบวิเคราะห์ก่อนหนึ่งแมตช์ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ก่อน
วิเคราะห์ว่า
วิเคราะห์ว่าไงคะ
ไม่เคยไม่เคยเห็นน้องแบบว่าลองเต้นหรืออะไรอย่างงี้มาก่อนเลยแค่รู้ว่ามาจากอะไรนะ produce
Produce X หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออ รู้สึกว่าน้องไปได้ไกลกว่านี้ได้เยอะ
นี่ไง
ขอแสดงความยินดีกับแฟนคลับของน้องด้วยนะคะ คนมาถูกทางแล้วค่ะ
อืมรู้สึกแบบว่า
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจแทนน้องเพราะว่าตอนที่น้องอยู่ในรายการอ่ะน้องแบบ น้องเป็นนักกีฬามาก่อน
อืม
แล้วน้องไม่เคยแบบ
เทควันโดเทควันโด
เออน้องเป็นนักกีฬาเทควันโดแล้วน้องไม่เคยแบบว่าทำแบบงานด้านบันเทิงมาก่อนเลยแล้วน้องก็มาออดิชั่นเข้ารายการแล้วนางคัดเกรดได้เกรด
อืม อืม
A แล้วจบรายการได้ที่หนึ่ง
อันดับหนึ่ง
เป็นไงนี่คือผลงานของอันดับหนึ่งนะคะ ปังมาก
ปังหยาอารี
ปังปุริเย่
ปังไม่ไหว
อ่ะนีน่ายังไงเอ่ย
อีได้ปังอะไร
ดีค่ะ เพลงเพราะดี
มึงไม่เรียนเลยนะ
โอ้บอมมากมึงโดนด่าแน่มึงโดนแฟนคลับด่า
มึงโดนแฟนคลับขึ้นเทรนด์ทวิตแน่
น่ารักดีค่ะ
วันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะคะเรากลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ย